เมื่อแกดับแล้วนะเต้ามาอยู่ใต้หีบกันนั่นแหละ เต้ามาน้ำตาไหลเลยที่ใต้หีบกันนั่นแหละเหมือนมันรับรู้แล้วมาร้องด้วย
คนคันมาทั้งตัวให้พ่อหลวงรดน้ำมนต์ทีแกว่าไม่น้ำปลานั่นวะโอ้น้ำปลาทาให้เลย ที่จริงถ้าถูกน้ำปลาเลยคันตายเลยแหละแต่คนเราใช่ไหมเอายิ่งคันอยู่เลยถ้าเอาน้ำปลาไปถูกก็ยิ่งคันตายเลยนี่เอาน้ำปลาทาให้เลยนี่พอตาหลายครั้งพอจะเทศไอ้บอกเบอร์อย่างแมน แต่แกไม่บอกแกเขียนไหนสามตัวตรงแต่แกจะเขียนไหนที่ว่าไปซื้อไม่ทันสักทีนะคือพอเบอร์จะออกแล้วแกคอยเขียนนะแกไม่ยอมเขียนนะพอก้าวว่าคนไปซื้อไม่ทันแกเขียนเอาวะเอาเดี๋ยวแล้วไปซื้อไม่ทันแล้วทุกลงเป๊ะเลยเมื่อแกแกล้ง
สวัสดีครับ FC วันนี้หมอเข้มเดินทางมาวัดศาลาลอยอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรนะครับมากราบสรีระสังขารของหลวงปู่สงฆ์ จันทสโรเทพเจ้าแห่งจังหวัดชุมพรปี พ.ศ. 2526 นาเป็นข่าวคราวดังทั่วประเทศว่านาตอนที่พ่อท่านสงฆ์ จันทสโรท่านมรณภาพนะมีสัตว์อย่างเต่านะเต่าหกนะมาเสียใจมาร้องไห้มากมายเลยนะครับนะมาทั่วสารทิศเรื่องราวมหัศจรรย์ที่หนังสือพิมพ์นะลงไว้แทบทุกฉบับทีเดียว
เต่านะตอนปี 25ผมไปแล้วแกมรณภาพผมไปตามทางนั้นที่เข้าวัดนะตอนนั้นจะเป็นนรูรังนะเต่าเป็นรอยเต่าหกนะตัวเท่านี้เท่านี้เป็นนี้ มันคลานมานะน้ำตาไหลเลยมันคลานมาน้ำตาไหลที่วันที่แกตายนะผมไปนะผมเป็นพลทหารอยู่ผมไปผมเห็นนะเขาเห็นก็เป็นร้อยพันคนคนเป็นพันพันไม่ใช่แต่ผมคนเป็นพันพันคนมาก
เต่ามาเป็นร้อยเลย
เต่ามาเกินร้อยไม่ใช่ร้อยเดียว
แกผูกพันอยู่พันพรือกับเต่า
แกเลี้ยง แล้วก็ที่กระดองเขียนไว้ เต่าวัดเจ้าฟ้าศาลาลอย
เคยไม่อันทำไร
ไม่มีใครหันกินไม่มีใครหันจับเอาไหมนั่นแหละมันไปทั่วนะไม่ใช่แค่ได้หลามนะมันไปทั่วหมดไปตำบลนู้นตำบลนี้ไปทั่วหมดบอกใครเห็นก็อ๋อเต่าวัดศาลาลอยไม่ใครยุ่ง
หลวงพ่อสงฆ์เกิดเมื่อปี พ.ศ. 2433 ที่อำเภอสวี จังหวัดชุมพร หลังจากวัยเยาว์พอย่างอายุได้ 18 ปี ก็ได้บรรพชาเป็นสามเณร จนถึงอายุ 20 ปี ได้อุปสมบท ได้รับฉายาว่าจันทสโร หลังจากอุปสมบทแล้วหลวงพ่อสงฆ์ได้ออกเดินธุดงค์ จนได้ไปพบพระอาจารย์รอด วัดตอแซ จังหวัดภูเก็ต ได้ศึกษาสมถวิปัสสนากับครูบาอาจารย์ หลังจากนั้นก็ขออนุญาตเดินธุดงค์เพื่อแสวงหาโมกขธรรมต่อไป
ทุกคนถ้าเรียกปู่เจ้าก็คือนั้นลูกศิษย์แน่นอน ถ้าใกล้ชิดเป็นญาติก็จะเรียกตาหลวงก็มี เทพเจ้าเมืองชุมพรครับ ชุมพรนี่ก็เรียกเทพเจ้าเมืองชุมพรเลย คู่กันแหละกับสมเด็จกรมหลวงอะ ศักดิ์สิทธิ์ ความศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็ถ้าเปรียบเทียบในตำราที่เราศึกษาเราเรียนนะ พระโมคคัลลาก็อันนั้นแหละ ท่านไม่ได้แสดงอภินิหารอันรุนแรงนะ แต่ว่าใช้เลยแหละ ท่านไป ฝากตัวเป็นศิษย์ของพ่อท่านรอดวัดโฆสิตนะที่ภูเก็ตนะก่อนหน้านั้นก็พอบวชแล้วท่านก็เดินธุดงค์นะครับธุดงค์ไปทั่วและธุดงค์ไปหาอาจารย์ต่างๆแต่ว่าตั้งใจว่าจะไปที่ภูเก็ตนั่นแหละสุดท้ายท่านก็ไปถึงเสร็จแล้วก็เดินธุดงค์ไปเรื่อยแล้วก็กลับมาก็มาเจอกับทวดฉันนี่แหละทวดเซาะทวดร้อยอะทวดร้อยเนี่ยก็เป็นทวดของฉันนี่แหละอยู่ในทงนาตาเพชรอะผู้เจ้าก็นั่งกรรมฐานอยู่ในทงนาตาเพชรเนี่ยทวดร้อยฉันก็ไปเจอได้ยินเสียงนกแกว่า <laughs> เสียงนกร้องก็ไปดูนั่นก็พระนั่งแต่ว่าจีวรนี่มันก็ดำไงครับจีวรดำเคลอะพระสมัยก่อนนี่นะก็เลยเข้าไปทำบุญไปถวายภัตตาหารแล้วก็นิมนต์ไปอยู่ที่วัดเป็นวัดร้างก็คือวัดลาลอยนั่นแหละมันก็อยู่นั้นเลยระหว่างที่อยู่ก็ปฏิบัติไปเลยคนก็เริ่มศรัทธาเลยมากขึ้นมากขึ้นจะเห็นอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์คนก็ไปบวชเยอะครับ
วัดนี้เชื่อว่ามีปู่เจ้าฟ้าเป็นเจ้าวัดนะหลวงปู่สงฆ์บอกว่านะวัดนี้เคยมีเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินเคยมาบวชอยู่เลยมีชื่อว่าวัดเจ้าฟ้าศาลาลอย
ก็เดิมมันเป็นวัดร้างผู้เจ้าขวาวัดเดิมวัดตั้งสมัยนู้นกรุงศรีเขาว่ากรุงศรีอยุธยานู้นเจ้าขวาเลยเขาเรียกว่าวัดเจ้าขวาศาลาลอยแกมาอยู่เมื่อก็อยู่คดเลยไปแล้วเดิมเป็นป่าเป็นดงอะไร
ในวัดเนี่ยมันมีแกพูดอะไรเป็นนั้นหมดแหละผู้เจ้านี่ต่างกันไม่ถูกต่างกันไม่ถูกแต่ว่าต่างเนี่ยไอ้พวกหลักอะพวกขี้หลักอะมาแบะตัวแล้วออกจากวัดก็แบะกันทั้งคืนอยู่นั่นแหละแบะเวียนอยู่ในวัดนี่แหละจนต้องเอามาตั้งไว้ที่เดิม แล้วเมื่อก่อนควายอะควายตัวโคมันล่ามอยู่ในวัดไปเมื่อก่อนคนลักควายชุมนี่นะแรงลักก็จูงกันอยู่ในวัดนี่มาปล่อยอ้อทุ่ง
ศักดิ์สิทธิ์กับวาจาสิทธิ์ก็พูดอะไรก็เป็นนั้นก็พูดว่า ไอ้คนดีก็ดีคนไม่ดีก็ไม่ดีเลยเวลาพระ ไม่ลงจำวัดนะก็จะดีดซักกระทู้ซักเนี่ยกระทู้ก็มีกับขันกระทู้แล้วก็ดีดไป บ่อพระแล้วดีดแต่ทุกพระแล้วแต่ว่ากุฏไม่ได้อยู่แค่กันนะเวลาพระไม่เข้าปันนากลางคืนนะพอ7 โมง 7 โมงเย็นนะทุ่มแล้วเขาจะตีคังเข้าปันนาก็ปิดหนังเข้าปันนาแต่แค่ก็ถ้าพระไม่ในนั้นก็กระดีดไปถ้าคนรบมันก็เหมือนกันถ้าคนเวลามีงานนะถ้าคนตีคนอะไรกันกระดีดกระทุนเลยกระจังหมดแล้ว
แกดีดอยู่ในกุฏไว้ปะนี้
เด็ดที่กุดแก้แหละ
จงมันเลี้ยวได้
ใช่ซักได้กระทุนซักได้
ลุงเคยโชคไหมกันนะ
ผมไม่เคยทุก <laughs> เราอยู่ในระเบียบ
แต่ว่าก็รู้ในเรื่องราวตอนเหตุการณ์นั้นนะ
ครับเหตุการณ์น่ะรู้ เวลามีงานมีการนะถ้าว่าวัยรุ่นมันรบก็กระดีดเนี่ยก็กระทุนซักก็อะไรกระทุนซัก
พี่น้องก็กลัวเลยนะเขารู้นะ
ครับหรือว่ากลัว
กลัวใน
แต่ก็มีคนลักควายผ่านมาทางวัดลักควายที่อื่นมานะเนี่ยผ่านมาทางวัดแล้วก็ กลับไปข้ามท่าไม่ออก ข้ามท่าไม่ได้ อยู่แต่ในท่า เดินเวียนนะแต่ในวัด ถ้าลักควายผ่านมันไม่ได้ หมดสมัยก่อนคนขี้ลักควายกันแล้ว ลักวัวลักควาย
ผ่านวัดไปไม่ได้
ผ่านวัดไม่ได้ หลงอยู่จูงควายทั้งคืนนั่นในวัดนั่นแหละ
แล้วว่าแกขลังไม่ขลัง <laughs> ปู่เจ้า ร่างแกเป็นหิน ร่างแกเป็นไม่เน่าไม่เปื่อย คิดว่าถ้าว่าใครได้พรแกไปนะ ผมเลยถูกยิงสามหนแล้ว เดี๋ยวจะอย่าหาว่าผมโม้นะ ผมถูกยิงสามหนแล้ว หนแรกเขามาดักยิงผมหน้าบ้าน ยิงไม่ถูก หนแรกนะ ไม่ถูก แล้วผมก็ซัดไป ผมซัดไปลูกซองนะ ผมซัดไปนัดนึงนะ ถูก ไปวิ่งทิ้งรถเครื่อง แล้วก็ไปข้างเช้าผมก็พา ข้างคืนนั้นแหละผมก็ไปโรงพักนะ เมื่อก่อนโรงพักอยู่ห่างไกลนี่นะ โรงพักมีอะ พอนั้นแล้วผมไปพาตำรวจมาเอารถเครื่องไว้โรงพัก แล้วพอสอบไปสอบมาว่ารถเครื่องคันนี้เป็นของใคร มันก็เป็นของไอ้นายสามารถที่ว่าอยู่สี่แยกทางตันนะ หลังก็พาตำรวจไปมาไป พวกที่คนที่ว่าผมยิงไปนั้น สามารถส่งเข้าเพชร ไปเพชรหมดเลย แล้วหนสอง ผมถูกยิงที่กับสวนป่าทิวสนตรงควนคำกอง เช้าๆ 10 กว่านัด ลูกซองแรงครึ่งพี่ ไม่ถูก แล้วพอหลังจากนั้นพอค้างกลางคืนมีงาน มีงานที่วัดเขากล้วยนะ แล้วแหละผมก็ตาม ผมไปเที่ยวงานกัน ไปเจอไอ้คนที่ดักยิงผมนั่นแหละ แต่ทีนี้ผมจะหยิบไอ้พวกนี้ไปจะทำงานกันนั่นแหละ แต่ผมว่าไม่ได้ ถ้าทำในงานเนี้ย เพราะคนมันมาเยอะ มันนั่งแลหนังลุงอยู่ ตั้งมันนั่งอยู่หน้าจอ หน้าจอหนังพอดี พวกนี้จะยิง ผมว่าอย่ายิง อย่ายิง ไม่ได้ ยิงถูก ไม่ใช่ถูกคนเดียว ไปหา ไปที่รูปปู่เจ้าเลย ไปกราบปู่เจ้าสามที บอกขอปู่เจ้าคืนนี้ ขอทีเดียวพุทธๆ สั่งสอน ผมไม่ได้คิดอาฆาตพยาบาทกับมันนี่ ผมว่านั้นนะ ผมว่ากับปู่เจ้า ผมขอทีเดียว ผมขอเตะทีเดียวนี่ปู่เจ้า เออ ไปเถอะ ผมพูดเองเออเองนะ แต่วัดเขากล้วยนั่นก็วัดแก แกก็ไปผมเตะทีเดียวบานเท่าทุกวันนี้ ยังอยู่ว่าคนที่ผมเตะอะ เตะข้างซ้ายที่แกลงไว้ให้นะ คราวนี้ป๊อกเดียวเฉียก ระยะที่ผมมานั่งนี่ยังไม่ฟื้นที
ลุงเตะแต่แกลงอักขระไว้ให้
นี่แหละ ปู่เจ้าแกลงขาซ้าย มือซ้าย ขาซ้ายนี่เลยให้ตั้งแต่ ม. 17 18 เนาะ อายุ 17 18 นะ ม. ต่อยมวยนี่ หลังแกว่าผมนะว่า มึงต่อยไปเถอะมวยอะ มันไม่เคยน็อกมึงได้ มันใหญ่เหมือนช้างก็มึงน็อกหมด โอ้ แต่ไอ้ตัวนั้นนี่ก็มวยมาจากไชยา ตัวนั้นมาต่อยผมที่วัดเขากล้วย ตัวใหญ่ ไพโรจน์ลูกคลองน่านนะ บางทีคุณก็อาจจะรู้จักมั้งนะเมื่อก่อน ผมไม่เลย ผมเลยต่อยกับไพโรจน์ลูกคลองน่านที่ไชยาเลย มาท้า ปู่เจ้าแกสั่งไว้ว่าถ้าใครมาท้านะเอาไปเลย มันใหญ่เหมือนช้างก็น็อกหมดแหละ แกให้พรไว้นะ แกแล้วก็โป้หูให้ด้วย โอ้ ผมทำไมโป้ แกไม่โป้หูให้ตายนานเลย บ่านั้นมาแล้วเจอคุณมันตายได้พอโตแล้ว
ซึ่งลุงชื่อมวยชื่อว่าพรือ
ไอ้เมื่อก่อนศักดิ์ณรงค์ ศิษย์ประยูร ผมต่อยผมตัวย่อยเลย พอแล้วมัน ผมเหมือนกันเนี่ย เหมือนกันนิ้วก้อยเขา นิ้วก้อยเขาหัวมือเนี่ย มันหัวมือผมนิ้วก้อย หัวเทียมรักแร้มันนี่
แต่ว่าลุงสู้ดิ
สู้
เพราะว่ามีกำลังใจอยู่เลย
นั่นแหละ ปู่เจ้าแกสั่งแล้วว่ามันใหญ่เหมือนช้างก็มึงนก พอยกหนึ่งเข้า ผมเอามือก็ปิดหัวนี่แหละมากอดนะ กอดมือปิดหัวแล้ว ไอ้กรรมการว่าแยก แยก ผมว่าแยก แยก ผมปลดมัดลงก็มาเซาะแยะ ท้ายทอยเลือดซ่าร้อนชาเลยนะ ท้ายทอยแตก ท้ายทอยแตกผมลุยเลยทีนั้น ผมฟันล้างพักเดียวกองเลย ยกหนึ่งนั่นแหละ
ถึงคนที่ว่าลุงเคยเตะที่พิการจนถึงปัจจุบัน
ยังอยู่นะ เคลิ้มยันเท่าทุกวันนี้ จากคนดีๆ อะ ไม่ก็แกให้พรผมไว้ แกเป่าหัวผมไว้ตั้งแต่นู้นแหละ แล้วพอหลังจากนั้นแล้วก็ผมขับไปถูกทหาร ถูกทหารสมัยนั้นคอมพี แล้วผมเหยียบด้วย เหยียบข้างซ้ายนี่ เหยียบกลับเนี่ย ไปที่ช่องช้างอะ ผมเหยียบข้างซ้ายเนี่ย
เหยียบไปได้อะ
เหยียบกลับ ผมนึกถึงพ่อแม่ปู่เจ้าช่วยกัน เหยียบ ถ้าธรรมดาพอปล่อยถึงก็บึ้มไปแล้ว
เหยียบกับระเบิด
ผมเหยียบกดไว้ ถึงพวกนี้ พวกเพื่อนๆ ทหารด้วยกันนะ ไปเคลียร์ ด้ามปลายปืนไปถึงเคลียร์ เคลียร์ แกเขียนแกดินสอชิ้นนะ ดินสอชิ้นเนี่ยแกเขียนให้ แล้วแกลงทางขา พอได้ส่งให้ไปสองมือ แกถามจับไหน ผมบอกจับซ้าย แกตบขวาลง ยังแต่ข้างซ้าย แล้วทดลองได้เลยเนี่ย เอาเลยนะ คุณไปขุดหน่อกล้วยมา แล้วคุณไปขุดหน่อกล้วยมาหน่อ แล้วคุณขุดหลุม แล้วให้ผมไปปลูก แล้วว่าหน่อกล้วยต้นนั้นรอดไหม 7 วันให้หลังคุณไปแลว่าหน่อกล้วยขึ้นหรือว่าหน่อกล้วยไม่ขึ้น เอามีดไปฟันข้างในซ้ายเน่าหมดเลย ไม่ขึ้น ถึงแต่ว่าแกลงให้ทั้งสองข้าง แล้วแกถามว่ามึงไปทำอะไรกิน ปลูกอะไรไม่ได้แล้วไปทำอะไรกินแล้วทีนี้แกว่าพอเลิกจากอาชีพมวย เลยแกสอนมา แกเลยแกลงให้ข้างเดียว เนี่ยเร่งทดสอบเร่งนั่นกันเลยบ่อย ว่าเรื่องขุดหลุมไว้แล้วก็ขัดหน่อกล้วยมา ถึงให้ผมไปยกข้างขวาไม่ช่วยนะ ยกลูกแต่ข้างซ้าย แล้วตายไม่เหลือ
ใช่ ถึงตอนไหนอื่นก็ดี
จำใจต้นเลยอะ ถ้าว่ามือขวาไม่ช่วยนะ ตายหมด
นี่ยังรู้สึกว่ามีความขลังจนถึงปัจจุบันนะ
ยังอยู่ แต่ตอนนี้ผมก็ ไอ้ผม จากที่ว่าผมไม่รู้เลย จะทำสายแม่สื่อ พ่นหัวเด็ก พ่นเริม ไฟลามทุ่งพวกนี้นะ สูงเส้นนี่ผมได้หมด แล้วผมไม่เป็น จากคนไม่เป็นนะ แต่พอเจอแกปุ๊บมาปั๊บ ทำได้ทุกอย่าง เจ้าวิชาที่ว่าคาถาพ่นหัวเด็ก ทำสายแม่สื่อ เจ้าไม่รู้ พอว่าเขาทำสายแม่สื่อให้หลานเส้นที ทำได้แหละ
ลุงก็ไม่มีความรู้เลย แต่ว่าลุงกาดถึงพ่อท่าน
พอชื่อถึงก็มาแล้ว
ไม่ใช่แบบฉันแบบนี้ ไม่ใช่แบบพระเดี๋ยวนี้ ไม่ใช่ ไม่ ตรงนั้น ถ้าพระเจ้านั่งนี้มันคลานแล้วแหละครับ คลาน ไม่มีสิทธิ์กล้า ไม่มีสิทธิ์ที่จะกล้าจะเดินเข้ามาครับ หันไปมองปั๊บนี่คุกเข่าลงเลยครับ คลานเลยครับ บางทีเหงื่อตกลงเลย
ตบะ
ตบะ โอ้ ตบะมหาศาลครับ มหาศาล เห็นลงใจนะ เห็นปั๊บมองมานี่ มองมึงมานี่ก็เรียบร้อยแล้วครับ ดุกดิกไม่รอดไม่แหละ ขาอ่อนมาแล้ว ตบะสูงมาก
เหรียญก็ไอ้นี่แหละ รถพวกเนี้ย รถชนไม่เป็นไรเลย เคยมี เนี่ยรถไฟ ทางรถไฟข้ามหน่อยอะ มีคนแขวนแล้วก็รถไฟชนไม่เป็นไรอะ
ไฟชน
รถไฟชน รถยนต์ คนไม่เป็นไรอะ ตรงนี้ ตรงข้ามทางรถไฟเนี่ย แถวสะพลีนี่แหละ เกิดขึ้นประมาณเรา 10 ปีได้แหละ เหรียญเขาแขวนรุ่น เหรียญรุ่นนั้นรุ่น โดยมากก็จะดัง 2505 แขวนเหรียญองค์เดียว แต่เขาแค่ พระเจ้า
แขวนเหรียญของพ่อท่านสงฆ์
รุ่น 2505 รถเหรียญ แต่คนไม่เป็นไร
สนับสนุนโดยกระเทียมดำหมอเข้ม ช่วยลดไขมัน ความดัน เบาหวาน นอนหลับขับถ่ายดี กระเทียมดำช่วยลดภาวะความหนืดข้นของเลือด ช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดได้ดี เพราะในกระเทียมดำมีสารอัลลิซินที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้ระบบหมุนเวียนของเลือดไหลดีขึ้น ทำให้ช่วยหล่อเลี้ยงอวัยวะเพศได้มากขึ้น ทำให้ผู้ชายกลับมาฟิตอีกครั้ง